นนั่นล่ะ
ต้องใส่เดี๋ยวเดี๋ยวแอนมีเสื้อ
มันติดลงให้อะไร
เสื้อสีรู้สึกว่าเสื้อสีสีคล้ายๆสีตัวเนี้ยแอนซื้อเสื้อมา
ไหน
ซื้อเสื้อมา
พอดีคนชัยน่ะ
สะบัดโอ้ยคือขับ แก้ส่งตัวในออกบ้าน
ไม่ได้เลย
แก้กางเกงตัวในออก
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
พี่กรรณิการ์ตุ้มโฮมค่ะ พี่กรรณิการ์ตุ้มโฮมค่ะ อันนี้แอนแฟมิลี่
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่ได้
สวัสดีค่ะค่ะค่ะอ่าช่องกนิกาตุ้มโฮมค่ะอ่าไม่ค่ะอยู่
แม่
อยู่อำเภอวานอนนี่แหละค่ะเป็นเป็น
อันนี้รู้ใส่กางเกงกี่ตัวหนึ่งนะ
ผ้าที่อยู่บ้านเราค่ะคุณสามีจะเป็นคนอุบลนะคะ
เออแม่ก็ใส
อุ้ยตายแล้ว FC ทั้งหลาย
ค่ะ ไทยอุบล
ดูนะฮะ
มาเป็นเขยวานอน
ดูดู โอ้โห
เนี่ยค่ะ เป็นสะใภ้อุบลค่ะ ค่ะ ชมได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยเป็นรถอีกนะรถอีก
เขาใส่สามสิบสองแล้วมั้ง
เพราะเพราะว่าคุณลุงคุณป้าบอกว่า
ต้องไปลดน้ำหนัก
เริ่มตัวใหญ่แล้ว เริ่มตัวใหญ่แล้ว
ที่กันนี่การใส่ไม่ได้
ใส่อันนั้นเฮาอยู่ใส่ซะ
กางเกงได้ไหม
เสือกวัด
คุยกับเขาเลย
ย่า
เสือกวัดเฮาอยู่ใส่
เออสายวัดเรานู้นแขวนอยู่ตรงนู้น
ของของพี่กานิกา
สายวัดอยู่นี่
ใส่ไอ้ตัว
ตุ้มโฮม
กางเกงใช่ไหมนี่
โอ้ได้ตัวพู
ที่เพิ่นให้ผ้าลายคามวันนั้น
คุณลูกค้าคะขออภัยนะคะ
นะ
พี่กานิกา
ในตู้พูในตู้พูสายวัดนะ
ค่ะ
ใส่หนวดกางเกง
สายวัดในตู้เด้อ
มีค่ะ แล้วมีตั้งห้าก
ผู้ใหญ่
พี่ไปมามาดู
เอาได้นี่โอ้สวย
สวยมาก
ผู้ใหญ่
เอ
เป็นผ้า
ให้ผู้ใหญ่นั่งนั่งได้ไหมเป้าเป้าเป้า
อแม่ละเออ
ออกมาออกมา
นั่งได้ไหม
เนี่ยแม่ออฟเขาสูงเวลาใส่อะไรก็จะสวยอย่างเงี้ยแหละ
ที่วัดสะโพก
นั่นเห็นบ่
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ผ้ามันจะเหมือนผ้ายีนครับผ้า
เท่าไหร่
อันนี้สะโพกสี่สิบสอง
ลองเลย
ไม่ถึง
เอาไหมคะกางเกงน่ะหรือจะถอดให้
ดีอยู่ดี ดีอยู่ดี
ไม่ได้ใส่ไม่ได้หรอก
ยายสมอนน่ะใส่สวย
เอาซิปออก เอาซิปออก
เออแกใส่สวยสวย
ไม่ไม่เก็บไม่อยู่
รอสิบอกข้าง
ยายสมอนเพิ่นตัวน้อย
จ้ะ
จ้ะ
มีซิปค่ะ
สามสิบนี่นะทำไมมันเล็กแท้
สะโพก สะโพกเท่าไหร่คะ สะโพกสี่สิบ
พอดีเลยตัวไหนกางเกง
ๆนะอย่าเปิ้งก่อน
พอดี
แม่ออฟค่ะ
กางเกงหรือกระโปรงไหน
จ้า
FC เอ้ย
กางเกง
ใส่ใส่ไม่ได้ก็จะใส่ให้ได้เลย FC เอ้ยดู
ดู ตัวไหนก็ไม่ได้เอาเอาหับเข้าไป
สีมันเข้มดีเนาะ
ตัวนั้นมันบ่ได้
สองตัว อุ้ย FC โอ้โห แน่นเปรี้ยเลยฮะดู
ค่ะลองใส่ดูก็ได้ค่ะ
โอ้โห หมดสิทธิ์แล้วงานนี้
เอาหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
พี่กันกาเอ้ย
พี่ไปเอาไปมุมนู้นหน่อยตัวนี้ค่ะน้องสาวของเราเลยเอาน้องสาวเราไป
ไม่ คุณจะใส่สามสิบสี่ละมั้ง
ไม่แก้กางเกงออกเหรอคะ
เออนั่นแหละถึงว่า
โอ้มันซ้อนกัน
ไม่มีผ้าถุงรอง
นี่นี่ผมว่าใส่ตัวนี้น่ะ
อุ๊ยใช่น้องปายตัวนั้นก็สวยอยู่นะ
เนาะ
ถามแล้วอยู่แล้ว
ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะย่าอาชิ
จ้า
ฝากช่องกนิกาตุ้มโฮมด้วยนะคะ
จ้า
ที่ที่เพิ่นเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งเนี่ยผ้าลายคำให้
ฝากช่องกนิกาตุ้มโม
FC ให้ยูทูบเบอร์อะ
นั่นแหละของย่าได้ไหมถามให้หน่อยแอนฝากให้
เออ ฮะไม่ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ของย่าได้ไหม
คอนเทนต์เราเนี่ยให้มา
คุณกนิกาคะ
ค่ะ
ของย่าได้ไหมคะ
อ๋อ
ได้ไหมคะ
มวย
ถามดูว่าของย่าได้ไหมถ้าได้ก็จะเอา
ก็คือทำยังไง ชั่วโมงอ่ะเราเห็น
นี่นะคะ
ยาชีนี่สวยกว่าของตัวจริงนะ
แค่เราเห็นเก็บชั่วโมง
ค่ะ
อ่าแต่
ตัวจริงสวยกว่า
เอออ่ะ
ค่ะ ตัวจริงสวยกว่าใน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ผลิตภัณฑ์
ใช่
YouTube
TP Coffee
ค่ะ
ไข่เจียวและ
TP Coco นะคะ ก็ฝากนะครับ
เอ่อ
อุ้ย
วิธีทำไข่เจียว
วิจุ เดี๋ยวนะ
กับเคล็ดลับ
นี่ค่ะ
เอ่อ
พี่กรรณิกา
อาเสียบ
ใส่ก็ค่ะ
ตุ้มโฮมนะคะ
สาม
อ่าก็เรียกว่าเป็นเบอร์โทรนะ
จะเริ่ม
FC สามารถสั่งโทรได้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเบอร์โทรตรงไหนเอ่ย
ใช่
มีค่ะ ข้างหลังก็
อ่า
อ่ะด้าน
มีค่ะ
เห็นไหมมันต่างกันไหม
หลังนะคะ นี่ค่ะ
อ่า
โทรไปได้
เวนามันคงมีหลาย
หลวงพ่อปานการสอน
นะคะที่เบอร์นะคะ
ชั้นนะของพี่อะ
หน้าปกสวย
ศูนย์แปด
คนก็เข้าไปดู
เนาะเนาะเนาะมันหลาย
ศูนย์
มา
ชั้นเกิน
เจ็ดห้า
แก้ว
ไปอะ
หนึ่งสามพันนะคะ
เดี๋ยวเราก็ตั้ง
Line ID Line ศูนย์แปดหก
คนมาดูจาก
จับตัวนี้ก็ได้ค่ะค่ะ
หกสี่หนึ่งแปดสามเก้าศูนย์นะ
คนอื่นที่เขา
เนาะ
เออ
คะเพราะว่า
มันหลายชั้นนะเนาะ
เสื้อพันสองค่ะ
บอกได้เลยว่าร้านพี่กนิกาตุ้มโฮม
มันหลายชั้นนะเนาะ
เท่าไหร่คะเสื้อพันสองค่ะคุณแม่
ผ้าลายครามสวยมาก สวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ
หนึ่งมันจะสอนเรื่องของการ
วันนี้งามงามใส่กระโปรงดีกว่า
ร้านคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
ขาสั้น
ต่อไป
หันหน้ามาเหรอ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ช่อง YouTube มันจะสอนเรา
เดี๋ยวแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าพอเราหลังจากรู้ทำ
แม่ค้านี่บังลูกค้า
ได้แล้ว
เราพัฒนาแล้ว
บัตรแล้ว
ถ้าบางละมิดเลยนะ
คือ
สวยนะ
อ่า หลังจากที่เกิดการเรียนรู้
เมื่อบัตรไปอันหนึ่งเด้อ
ค่ะ
แล้ว ตัวนี้คนชอบ
เดี๋ยวได้ไปโปรโมท
พอดีนี่นะ
แบบแนวนี้
ค่ะ
ป๋า
เออนี่ได้ได้เนาะ
ขอบคุณนะคะ หันหน้ามา
คือพยายามไลฟ์สดด้วย
สั้นไปไหม
ไลฟ์สด
ลอยไปไหม
จะมานั่งคุยแล้วก็หนึ่งก็คือเราเอาความรู้จาก
มาพี่กัน
โอ้ยสวย
คือทำเรื่องอาหารน่ะ
งามมากอันเนี้ย
น้องน้องปานได้ไหมน้องปาน
โอ้สวยมากสวยสวย
คือเรารู้เรื่อง เขาชอบเรื่องอะไร
สุดยอด
เออ
ผ้าก็จะพลิ้วเวลาใส่อ่ะ
ไม่ได้ไปไหนเหรอเนาะ
อันนี้พันใช่ไหม
ค่ะค่ะพันท้วนค่ะ
เออ
แล้วกว่านี้ไม่ได้เหรอคะ
ลับ
ได้ราคาเท่านี้จริง
เคล็ดลับการทำยังไง
ๆค่ะ
แล้วก็วันหลังก็
เพราะว่าราคาปกติที่ขายที่ร้านก็จะพันสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่ามาที่นี่เราจะขายราคาพิเศษเลยค่ะ
เอาคลิปการทำอาหารมาคุยไลฟ์สด มาคุยไลฟ์สด ก็ได้ แล้วก็ช่วงทำไลฟ์สดก็ได้
เอาตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
คือไลฟ์สดมันเป็นการดึงผู้คนเข้ามาดู มันเป็นการดึงคนที่มีคือคอนเทนต์แบบเดียวกัน
มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
YouTube มัน ตรวจจับว่าคนเนี้ยมันนิสัยแบบนี้มันชอบแบบแนวอาหาร
น้องจิมมี่ใช่ไหมคะนี่ น้องจิมมี่ สวัสดีค่ะ
อ่ามันก็จะ
นะคะไลฟ์สดได้ก็ดีนะคะ
มันจะเอาไปไปโชว์ ให้กับคนที่ชอบเรื่องอาหารคนที่ชอบลุงพลมันก็เอาไปโชว์เกี่ยวกับลุงพลเนี่ยมันจะอ่าสายเนี่ยมันจะสายมันจะ
คนดี คนดี
คือมันจะ
คนดีกว่าเรา
วนเลย คนที่ชอบอาหารคนที่ชอบ
มีสะโพก
ฟัง
มีเอว
อ่าทีนี้แฮชแท็กด้วย
เรานี่ไม่มี
แฮชแท็กก็
โอ้คุณพี่น่ะนี่สวยมากเลย
มันมีผลในการที่ ที่คนเอ่อยูทูบมันไปตรวจจับว่าเฮ้ยคอนเทนต์เราเนี่ยเป็นเรื่องอาหารนะอย่างเงี้ย
สูง ยาย ยายสมอนนะอืมใส่อะไรก็งาม
เออมันก็จะพยายามเอาคลิป
อันตัวไหน
ไปแนะนำ
โทรมาเมื่อกี้ยังบอกว่ายังทำอะไรอยู่บ้านยังไม่มาเลย
แล้วหนึ่งพยายามทำต่อเนื่อง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คือถ้าสะดวกแล้วเนี่ยถ้าสะดวกตอนไหนก็ทำตอนนั้น
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
จะได้เลยหนึ่งตัว
คือตอนนี้ให้ทันรายได้ก็คือวันหนึ่งก็ถ้าเป็นไปได้ ในระหว่างที่ทำอาหารด้วยเราก็ทำไปเลยเออเราอย่าไปรอว่าวันละคลิป หรือบางคนก็บอกว่าอาทิตย์หนึ่งก็สามคลิปไม่ได้บางคนก็แต่สายบางคนว่าแต่เนี่ยวันหนึ่งก็ตีไปแปดคลิปสิบคลิปยี่สิบคลิป อ่านั่นแหละอันนั้นเออเพราะนั้น
แล้วเกินไปไหม
อันนี้มันแหวก
เพราะนั้นเราทำยังไงให้ให้คนเข้ามา
กางเกงเหมือนแม่ออฟอะ
เป็นกางเกงไหมนี่เป็นเป็นกางเกง
เข้ามาดูเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนั่นเอง
จริงค่ะ
ครับครับ
เอวเข้าหรือว่าเอา
โอ้หนูก็ยังไม่ได้ใส่ ใส่แล้วมันหลวมหนูก็ยังใส่อยู่นะวันนั้นให้มันลงวันนี้หนูก็ใส่ซ้อนแบบนี้นะ
ต้องสู่เฮ้
น้องปานใช้ได้หรือยัง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ
เออไม่เป็นไรให้มันหลวมเลย
เดี๋ยวนะคะดูความเซ็กซี่
ใช่
ก็หลวมหน่อยหลวม
หลวม
ดูความเซ็กซี่ดูขาอ่อนนิดนึง
จ้ะ หน่อยแล้ว
ดูขาอ่อนนิดนึง
ตัวนี้ก็ใส่
ค่ะ
แล้วก็เม็ดที่ใส่เนาะอันนี้เอวเท่าไหร่
เอสามสิบ
รวม วะ
สามสิบแสดงว่าน้องนะเอวยี่สิบเก้า
อืมมันละกระเทือนขาด
อืมยี่สิบเก้าเนาะ
เรื่องตะขอ
ถ้าสวยอยู่นะใส่ได้นะเลื่อนตะขอข้างหน้ามันสวยนะพ่อ
เนาะ ขยับ
เนาะ
เออ ขยับตะขอหน่อยนึงก็ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขยับตะขอให้
ขอบคุณมากค่ะ
เนาะสวยงาม สอยขึ้นไหมสอยชายขึ้นหน่อยไหม
มันจะ
พี่น่ะมีทั้งเข็มทั้งอะไรพี่เตรียมมาหมดเลย
อุ้ยอุ้ยได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่ขยับตะขอให้
เอาเท่านั้นละปานเอ้ย
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากพี่กรรณิการ์นะคะเฮงๆรวยๆนะคะธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่ะตัวนี้แหละ
จ้า เดี๋ยวพี่จัดการให้แล้วค่อยมาแวะ
ไอ้ผ้าสิ้นนี่สีแบบนี้ไม่มีเหรอคะกัน
ค่ะ ผ้าที่เหรอคะ เอ่ออันคือมันจะเป็นผ้าคนละเนื้อผ้านะคะ ตัวนี้ก็จะ
แข็งใช่ไหม
ค่ะตัวพวกนี้ก็จะเป็นแล้วก็นิ่ม
อันนี้มันแข็งใช่ไหม
ค่ะ พวกนี้เขาก็จะเป็นแบบทอได้แล้วก็ทอด้วยคาม แต่เขาก็จะได้ความทน แล้วเราก็อัดกาวค่ะ เป็นกระโปรงทรงหางปลา
โอ้ยนี่เอาใหญ่นะเนี่ยโอ้ยหนูนะทรงหางปลาเลยไอพี่เคยใส่นะ
ยังไงทรงหางปลาน่ะ ปลา มีมีเอวน้อยเราไหม
เอวน้อยอันนั้นน่ะมันมันเอวน้อยบอก
เอวใหญ่ค่ะ หางปลานี่เอวใหญ่
เคยใส่นะ เคยใส่นะ
ใส่แค่นี้เนาะเป็นผ้าก็สวยนะนิ่ม
น้องปานได้แล้วนะคะ แล้วก็จะสอยชายขึ้นให้ด้วย ขอโทษค่ะ ครั้งที่สอง
ใส่เลย สวมเลย
คนแม่ค้าแห่งไงอยู่
ลองลอง
เหรอ
ลองใส่
ชมด้านในเลยค่ะ ชมเลยนะคะ
อันนี้ดักแด้เนาะพี่เนาะ
ค่ะอันนั้นเป็นดักแด้ค่ะ เมื่อกี้ก็จะเป็นครามค่ะ
เท่าใส่งามเท่าสวย
คนเคยใส่หางปลานะทรงหางปลาใส่ชุด
หางปลาเรามีแต่เอวใหญ่ ตัวนี้พันไม่ไม่เป็นกระจกถ้าเป็นกางเกงก็จะพันสอง
อันนั้น เนี่ยใส่ใส่กับไอ้
เป็นผ้าคลุมหกร้อยห้าสิบค่ะ
ลองใส่ห่อ
ถ้าสีขาวนะสามร้อย
สวยสวยสวยผ้านี่ เป็นผ้าเจ้า
อันนี้คือเราอัดผ้ากาวแล้วก็ทำให้ความแข็ง
อันนี้เอวเอวเอวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เป็นสม็อกหลังค่ะ
หายากนะราคานี้นะ
เอวยืดหลัง ค่ะ
ใส่เมาคืออะ ปกติตัดก็ตัวพันแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ใส่แล้วสูงเลยเนาะ
อันนี้คือเราชาวบ้านเราทอเอง
เม็ดละ
แล้วก็ชาวบ้านเราก็เป็นคนเย็บเองค่ะ
ใส่ยิ่งสูง ขึ้น อันนี้เอวเอวเท่าไหร่นี่
ตัวนี้น่าจะใส่ได้ถึงเอวสามสิบสองค่ะ เพราะว่าเขาเป็นยางยืดด้านหลัง
ไม่กอด
สมอกหลัง ถุงก็สวยใส่พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
สีหลัก
ที่มีชุดสีขาวแล้ว
ตอนช่วงเช้า
ช่วงเช้า
เช้าใช่ไหม
ใช่ใส่ใส่
อ๋อรองเท้าใส่ผ้าคามเหรอ
ใส่ผ้าถุงคลามกระโปรงคลาม แต่ว่าใส่เสื้อองค์
เออดีแล้วเรามีเสื้อสีขาวเนี่ยนะเสื้อเข้ากระโปรงคราม
ใส่เสื้อ ตุ้มก็สั่งไปสามตัวค่ะ
เออ
เนาะ
มันเด็ดสีขาวก็มี
ใช่พรุ่งนี้น่ะ ก็ใส่ผ้าคลาม เสร็จแล้วก็ใส่เสื้อยืด
อืมเข้ากับซื้อมา
โอ้ตายแล้ว
อะไร
ผู้ชายขายผ้าค่ะนายขาวโป๊ะ
มานะคิ้วนี่หน่อย
สวยสวยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้แล้ว เราใส่เสื้อกระโปรงคามกับเสื้อขาว ตอนเช้าเช้าทำไมนะตอนบ่ายๆเราก็ใส่ชุดขาว
อันนี้เฮาแบบไปซื้อ
ความ
หุ่นเขานะ
เท่างามเป๊ะเลยน่ะ
งามงามจ้ะค่ะหันหน้ามาแล้วหันหน้ามาหันหน้ามา
ไม่ผ้ากระโปรง
ให้ลูกบ้าน
ไม่หันหน้ามาก่อน
หลวมมากเลยอะ
รับจ้าง มันละเลย
เอวใหญ่แล้วนะหลวมมากเลยนะ
นอกจากตอนเย็นอะตุ้มเอาเข้าไปแก้ให้ แต่งามเนาะข้างละสองนิ้วข้างละนิ้วสองนิ้ว
อืมอันนี้ก็มาเอาก็ไล่ลอยนึง
สีงามกว่าน้อย เนี่ย
อันนี้เฮาไปหาซื้อ
เออป้าเคยใส่เนี่ยนะ อันนี้มันมีกางเกงทำสองชั้นก็ไหน
งามเนาะ เออ เอวเล็กกว่านี้หน่อย
ได้ตัวนี้มีไหม
ไม่มีค่ะ มี
นี่เอวสามสิบสี่เหรอ
น่าจะสามสิบสองค่ะ
ไม่ใช
บอ่
สามสี่นั่นแหละตุ้มเอ้ย
อ๋อดูพี่ดูพุงพี่ดู
สามสี่
น่าจะตัวนี้นะสาม
อืม
นี่นะสาม
อืมมีไหม
ขอขอดูอีกตัวน้อยๆมาให้หน่อย
นะ
มีไหมตัวน้อยนะ
เนี่ยอาหารปลาเนี่ย
นี่นี่นี่อ๋อตัวน้อยมันจะมีสีฟ้า
พี่สวยสีนี้อ่ะ
เนี่ย ลายนี้สวยมาก
ไหน
สามสิบสี่สามอันนี้สามสิบสี่ค่ะ
โอ้ สีเข้มด้วยนะ
สีเข้มค่ะ สามสิบสี่ค่ะ
มา
ลองไหมคะ ลอง ลองทุกตัวได้ค่ะ ตอนนี้กาตุ้มโฮมยกมาไว้ที่นี่แล้ว
เห็นในเฟซเอ่อเห็นในไอ
ใน YouTube ค่ะ
ในยูทูบแล้วกันนิกา
ค่ะ
แล้วอยู่ไกลด้วยนะ อยู่ไกลไหม
ไม่ค่ะ อยู่อำเภอวานอนนี่แหละ
มานอนนี่เหรอ นี่ กระชับหน่อย
เป๊ะ
พอดีเลย
กระชับหน่อย
เป๊ะ อะ
สูงคนละไซส์
เออสวยเป๊ะ
ป้าได้เป๊ะ งาม
เออ อันนี้หน่อย
สุดงามที่สุด
โอ้โหอันนี้สวย
เอาเนี้ย สวยสวย
ที่มันไง ไอ้ตะขอนี่อ๋อ
ค่ะ สวยค่ะสวย
เสื้อขาวตรงนี้เหรอ
โอ้ยสวยเลยพรุ่งนี้
เอาเนี้ยเลยค่ะ
แตมลำแตมล
เข้ามือ
ใส่เลยมันผูก
ำ
ถูกเลยนะ
เอาเนี้ย
โอ้ยสวยหนูนะ
งามค่ะงาม
งามเจ๊สูงไง
นี่อะป้าเคยใส่นะ
เอาเนี้ยเอาผูกใส่กับ
เคยใส่ชุดราตรี
ก็คือผ้าครามเราใส่กับผ้าไทยผ้า
เสื้อขาว
เคยใส่ชุดราตรีอะไอ้หางปลาเนี่ย
ฝ้ายอะไรก็สวยหมดค่ะ ตุ้มยังเคยเห็นลูกค้าใส่แบบว่าใส่ผ้าครามอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กับเสื้อสีแดง
อันนี้ลดให้หน่อยเนาะ
สวยมาก อันนี้ในราคาป้ายเนี่ยพันห้าร้อยเก้าสิบขายให้พันสองค่ะ
พันท่วนนะ
ไม่ได้จริง ๆ เจ้าค่ะ ผ้าเขาก็
โอ้ย
พันแล้วค่ะ เฉพาะผ้าถุงหนึ่งผืนก็หนึ่งพันบาทแล้ว
พันไหม พันเนาะ ก็ซื้อสองตัวแล้วนาย
ได้ได้ ได้พันสองจริง ๆ เจ้าค่ะ
เดี๋ยวซื้อไปซื้อมาซื้ออีกสามตัว
ได้ราคานี้จริง ๆ ค่ะ เพราะราคาส่งเราก็ราคาพันสองค่ะ อันนี้คือขายราคาส่ง เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้สาวๆเขามาช่วยไลฟ์สด สวยงามมากค่ะราคานี้หาไม่มี
สวย
มีที่กรรณิการ์ตุ้มโฮมที่เดียว
อืม
กาว
พันทวนเนาะ
ได้สองพันสองเจ้าค่ะ
แม่ค้านี่แม่ค้านี่พูดคำเดียว
แม่ค้านี่ไม่ให้ต่อเลยนะคะ ลดให้เลย
อะ
ราคาป้ายนี่นะคะ ราคาป้าย
สองตัวแล้วนะเนี่ย
ขอบพระคุณค่ะ
ตายนู่นนะหิ้วได้ไปนะฮะสองตัวขึ้นเครื่องเนี่ย
ได้อีกตัวแล้วค่ะย่าอาชีค่ะ คุณลูกค้า FC เราน่ารักน่ารัก
ใส่ถุงไหนกับสาวนะได้แล้ว
ค่ะ
โอ้ยมา
เสียดายแต่เย็บมาน้อยเย็บไม่ทัน
จะได้กางเกงเนาะใส่ไม่ได้เนาะ
แกงติดซิปเปอร์ใช่ไหมน่ารักจังเลย เนี่ยพี่ไปแต่งตัวอย่างเงี้ยน่ารัก
เออ
เท่าไหร่ล่ะหา
หุ่น
พันสองพัน
อายุดู
ดี
สองร้อยอายุเหรอคะ
อะ
อ่า อายุ อายุ อายุน่าจะประมาณหกสิบสอง
ห้าสิบสอง
ไม่ใช่ ถูกแล้วหกสิบสองหกสิบสามย่าง
ฮะ
รู้รู้สึกว่าตุ้มเห็นในคลิปใครนี่แหละ ตุ้มจำได้มีคนเขาทายว่าห้าสิบเจ็ด
ใคร
แต่คุณแม่บอกว่าห้าสิบหกสิบสอง
หกสิบสองอะเนี่ยหก
ขอบพระคุณนะคะ
สิบหกสิบสามย่าง
อืม
โอ้องค์ลง
เขาบอกว่าคนวัยหกสิบเกษียณกำลังเป็นสาว
อืม
ถูกต้องค่ะ คุณแม่ถูกต้องแล้วแม่ตุ้มอายุหกสิบเก้าค่ะ
เออ เออยังสวย
แต่เนี้ยเนี่ยยังเรียกคุณพี่ได้เลยนะคุณแม่นี่เนาะ
ใช่
ผู้ชายขายผ้าเก็บตังค่ะ เจอทุกช่องเลยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ เห็นเห็นท่านทนายนงทนายนงนี่วัยรุ่นเลยน่ารัก
ขอบคุณนะคะ โอ้ยผู้ใดเนาะมาลืมกระเป๋าไว้ตรงนี้เนาะบานนี้
ผู้นั่นล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่
ไอ้ผู้ไทย
เออเดี๋ยว
ไอ้น้องที่เอา
เอาไว้เนี่ย
กางเกงอะนะ
อ๋อ น้องปาน
เออ
สาวปาน สมบัติไทย
สมบัติสมบัติหาย
สมบัติไทยได้กางเกงแล้วลืมเลย
เอาตัวไหนคะ
เดี๋ยวมืดๆเจอกันนะคะ
ได้สองตัว
สุดยอด
มันสวยมันมันดีมันสูง
มันผ้าคามคามแท้น่ะก็เลยแนะนำให้เอา มันไม่ใช่ผ้าแต้ม
ความแท้
คามแท้งานทอมือน่ะ
เราต้องไปนะ
ไม้แขวนเราหมดแล้วเนาะเราเพราะว่าตัวนี้ที่เจ้าตัวแม่มาไม่มีไม้แขวน
ก็เอาที่ขายขายนั่น
เอาสีขาวนี่สีขาวนี่เขาใส่ใส่
เสื้อผ้า
ยากใช้แผนกสีขาวนี่ใส่ช่วง
ค่ะ
ช่วงสี่โมงใช่ไหม
ค่ะช่วงสี่โมงเย็น
จ้าจ้าจ้า
สี่โมงเย็นชุดสีขาว
ค่ะ ตรงนี้ก็จะใส่ผ้าคราม
อันนี้ผู้ชมอยู่ด้านนอก
คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ คุณแม่อุดหนุนไปสองตัวค่ะ กระโปรงแล้วก็กระโปรงหางปลาหนึ่งตัวค่ะ ขอบคุณนะคะ